เลย
ข้างหน้า
เราหน้าเราหน้าเรา
เยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
เกาะปอนปอนปอน
ตั้งแคมป์ set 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 หน่อย reset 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 reset
ผมเอง
ตั้งแคมป์ไม่ได้เลย
ดูที่ผมดูที่ผม
ดันค่อยดันไปค่อยดันไปค่อยดันไป
เวทกับปืนขึ้นเข่าได้นะ เวทกับปืนขึ้นเข่าเนี่ย
เรียกปืนขึ้นเขาได้เพื่อนบอก
น้อยมันโคตรน้อยเลย
ใจเย็นพี่
น้อยไม่น้อยเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
อันนี้มันมาส่วนเดียวเอง
พอพี่ตี
ฆ่าตัวหน้าฆ่าตัวหน้าฆ่าทิ้งเลยตัวหน้า
จีจีจีไอจีเอเซอร์จีเอเซอร์ตีขวาเราตีขวา
เอ็กซ์บล็อกล้วงเอ็กซ์บล็อกล้วงเอ็กซ์บล็อกล้วง
ไอ้เซอร์ตายไอ้เซอร์จะตายไอ้เซอร์จะตายไอ้เซอร์จะตาย
เอ็กซ์บล็อกล้วง
ฮิวขาดฮิวขาด
เอ้าเฮีย
ทิวมาอัดทิวมาอัดทิวตรงขวา
อยู่
ตายตายตาย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตัวนี้มันสเกลตัวนี้มันสเกล
เด็กเฮียแม่งมีเด็กเฮียปิดหัว
ผมหลังได้ปะ
อัดทิวในดงอัดทิวในดง
บล็อกไอ้บล็อกล้วงหน่อยเอ็กซ์บล็อกล้วงหน่อย
กระโดดกระโดดกระโดดลงหลังตัวหนึ่งใครวะ
เฮ้ยมาล้วงหลังพวกเรา
ภูมินีภูมินี
เอ็กซ์บล็อกล้วงหน่อยเอ็กซ์บล็อกล้วงหน่อย
ตัดฮิวให้ตัดฮิวให้ตัดฮิวให้
ภาพ
ตัดฮิวให้
ภาพค้างว่ะ
มันลุมแล้ว
ไอ้ข้างหลังมันจะตายกูฟันมันตายไอ้ตัวตายไอ้ควาย
ล้วงหน่อยเอ็กซ์บล็อก
กูล้วงมาตายกูล้วงมาตายกูจะเข้าแล้วนะกูจะเข้าแล้วนะกูจะดันแล้วนะ
ผมเตรียมดันเตรียมดัน3 2 1ดันดันดัน
ขอฮิวฮิวส่งทีฮิวส่งทีฮิวส่งที
หลังด้านหลังไอ้พวกฮิว
พวกฮิวเห็นเปล่าเอาตัวฮิวเอาตัวฮิวเอาตัวฮิว
เอาตัวฮิว
ทะลุทะลุ
ตายเยอะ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 
ตัวฮิวตายเยอะ
เอาตัวฮิวแม่ง
ฮิวตายฮิวตายฮิวตายหนึ่งฮิวตายหนึ่ง
กระทืบดิกระทืบดิ
ไอ้เหี้ยก็แค่มดปวกไอ้สัตว์
เอาให้หมดเอาให้หมดพี่เอาเลยพี่อันดันเดียวเลย
กูแบบหลับ
ตัดฮิวให้แล้วตัดฮิวให้แล้วไอ้โด
จับแล้ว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 อยู่ในโดมอยู่ในโดมจับแล้วจับแล้ว
พี่มีตัวแคมป์นะระวังนะ
ดันไปดันไปเอาให้หมด
ตัวดักแคมป์ตัวเดียวนะระวัง
ตายเยอะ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 
ไอ้ตัวมันไอ้ตัวโล่
จะหมดจะหมดจะหมด
ทุโล่
ตาย
ตัวนี้ตัวนี้
เออรู้แล้ว
กระทืบ
หนีมันหนี
เฮียเปิดมาเซิร์ฟวิ่งดิสัตว์
ปุ่ม
ตัดฮิวแล้วตัดฮิวแล้ว
ไม่มันเลยอะ
ไปไหนอะลากกลับมาแล้ว
ตายหนึ่ง
ไปไหนอ่ะเฮียมาดิ
ตายไปดิเหี้ยมา
น้อยกว่าก็มาดิเฮีย
ข้างหลัง
แม่งเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ไอ้มอสเอาไอ้มอสดิเอาไอ้มอสดิ
อีกทีเดียวอีกทีเดียวนี่นะนักไฟอ่ะบนสะพานอีกทีเดียว
ตายไอ้สัตว์
นุ่นตัวหนึ่งนุ่นตัวหนึ่ง
ตายดิ
นอนมอบดิเฮีย
เฮ้ยอย่ามอบไปมอบไป
ต้องมีมาลุมที
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ไอ้ตัดอัดคลิปไว้ไหม
ตอมการตอมการให้แล้ว
เดี๋ยวพี่ตะการมีเอง
ตายพี่บอล
โง่ไอ้เหี้ยไอ้โง่
ชี้เลยไว้เนี่ยไม่ด่าเราเฮ้ยข้างหลังข้างหลังย้อนหน่อยย้อนหน่อยย้อนหน่อย
ตัวเดียวตัวเดียวไอ้เซอร์ไอ้เซอร์